วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบกริยา สาม ช่องต้องรู้แต่ไม่ต้องท่องจำนะครับคำไหนที่เราเจอบ่อยๆ ใช้บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็จำได้เอง จะมีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ วันนี้เป็นชุดแรก ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลยครับคำกริยา สาม ช่องนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆนะครับ ประเภทแรกก็คือคำกริยาที่เติม ed ตัวอย่างเช่น work และ worked แล้วก็ worked สังเกตว่าช่อง สอง กับช่อง สาม เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ คือแค่เติม ed เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ กับคำกริยาแบบที่ สอง คือคำกริยาที่ไม่เติม ed ตัวอย่างเช่น take took แล้วก็ taken นะครับ ซึ่งคำกริยาแบบนี้เนี่ยมักจะใช้การผันรูปแทนการเติม ed นะครับ โอเคเราอาจจะจำไม่ได้ว่าแต่ละคำเนี่ยมันจะผันว่าอะไรบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับ ขอให้จำได้ว่าคำคำนั้นเติม ed หรือไม่เติม ed นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ข้อแรกนะครับ Jenny blank a solo during the concert ข้อนี้นะครับคำกริยาก็คือ sing ที่แปลว่าร้องเพลงนะครับ ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าคำว่า sing เนี่ยเป็นคำกริยาที่เติม ed หรือไม่เติม ed นะครับ มาดูกัน sing ที่แปลว่าร้องเพลงเนี่ยช่องแรกคือ sing นะครับ ช่องสองคือ sang นะครับ ช่องสามคือ sung sing sang sung นะครับ แปลว่าคำนี้ sing sang sung เนี่ยไม่ใช่คำกริยาที่เติม ed ดังนั้นข้อ B ก็ผิดนะครับ โอเค ดูกันว่าข้อนี้ตอบอะไรดีนะครับ ตัวอย่างการใช้ sing นะครับ Jenny sings a solo during the concert สังเกตว่า verb ช่องหนึ่งเนี่ยจะผันคำกริยาตามประธานว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะครับ ซึ่งข้อนี้ประธานคือ Jenny เป็นอะไรครับ เป็นผู้หญิงหนึ่งคนเท่ากับ she นะครับ แปลว่าประธานเป็นเอกพจน์ ดังนั้นถ้าประธานเอกพจน์คำกริยาช่องหนึ่งก็ต้องเติม s นะครับ ดังนั้นข้อ A ที่เป็น sing ไม่มี s ก็ผิดไปนะครับ ตอบอะไรดีครับ ดังนั้นตอบข้อ C นะครับ sang Jenny sang a solo during the concert แปลว่าเจนนี่เนี่ยร้องเพลงเดี่ยวระหว่างที่เธอแสดงคอนเสิร์ตนะครับ โอเค มาดูแบบที่สองนะครับ เมื่อกี้ sang ใช่ไหม Jenny sang a solo during the concert สังเกตว่า verb ช่องสองเนี่ยจะไม่มีการผันกริยาตามประธานเลยนะครับ จะเป็นเจนนี่ จะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ จะใช้รูปเดิมเสมอนะครับ ส่วนช่องสามนะครับ ใช้ยังไงนะครับ sung Jenny has sung a solo during the concert verb ช่อง สาม ใช้คู่กับ verb to be นะครับ หรือ verb to have เสมอนะครับ ถ้ามี has have had หรือว่า verb to be เนี่ย ก็สามารถตอบช่อง สาม ได้นะครับ ข้อ สอง Ted and Lucy blank happy to see us ข้อนี้นะครับคำกริยาคือ verb to be is was และ were นะครับ ซึ่งดูจาก choice แล้วนะครับคำกริยานี้ไม่เติม ed แน่นอนนะครับ is เนี่ยอาจจะคุ้นเคยดีแต่ว่า was กับ were นะครับต่างกันยังไงมาดูกัน ข้อนี้เป็น verb to be นะครับ ช่องหนึ่งก็คือ is am are นะครับ ต่างกันตรงที่ is กับ am ใช้กับคำประธานที่เป็นเอกพจน์นะครับ ส่วน are ก็คือใช้กับประธานเป็นพหูพจน์นะครับ ข้อนี้ประธานเป็นอะไรครับ Ted and Lucy คือคนสองคนนะครับ เท่ากับ they แปลว่าประธานเป็นพหูพจน์นะครับ ดังนั้นใช้กับ is ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ข้อ A ตัดออกไปนะครับ เหลือ was กับ were ตอบอะไรดีมาดูกัน was กับ were ก็เหมือนกันนะครับ was ก็เป็นคำที่ใช้กับประธานเอกพจน์นะครับ ใช้แทน is หรือ am ส่วน were ก็ใช้แทนใช้กับประธานพหูพจน์ ใช้แทน are นะครับ ข้อนี้นะครับประธานเป็นพหูพจน์ใช้ was ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ was ก็ผิดคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C นะครับ were Ted and Lucy were happy to see us. Ted and Lucy Ted และ Lucy นะครับ ดีใจที่ได้เห็นที่ได้พบพวกเรานะครับ โอเค ช่อง สาม ล่ะ ช่อง สาม ของ verb to be คืออะไรครับ คือ been นะครับ been ใช้ทั้งได้ได้ทั้งกับเอกพจน์และพหูพจน์นะครับ มาดูตัวอย่างการใช้งานกันนะครับ Ted and Lucy are happy to see us เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์นะครับ ส่วนประธานเป็นเอกพจน์ก็คือ Ted is happy to see us ช่องหนึ่งนะครับ ช่อง สอง บ้าง Ted and Lucy were happy to see us ถ้าเป็นเป็นประธานเอกพจน์ล่ะจะเป็น Lucy was happy to see us นะครับ ช่อง สาม Ted and Lucy have been happy to see us สังเกตว่าช่อง สาม จะต้องมี verb to be หรือว่า verb to have นำหน้าเสมอนะครับ ข้อนี้เป็น have เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์นะครับ ส่วนเอกพจน์ล่ะ Ted has been happy to see us สังเกตนะครับเหมือนเดิม been verb ช่อง สาม ต้องตามหลัง verb to have เสมอนะครับ ข้อ สาม นะครับ Joe's sister has blank apple pie this morning ข้อนี้ครับคำกริยาคือ eat ที่แปลว่ากินนะครับ ซึ่งคำนี้ไม่เติม ed แน่นอนนะครับ จะเป็นการผันรูปนะครับ แต่ว่าจะตอบอะไรดีมาดูกันนะครับ กินนะครับ ช่องแรกคือ eat ช่อง สอง คือ ate และช่อง สาม คือ eaten นะครับ ทีนี้ตอบอะไรดีครับ ดูในประโยคว่ามีอะไรบ้างเป็นคำใบ้ให้กับเราครับ คือคำว่า Has นะครับ verb to have นั่นเองนะครับ has ต้องใช้คู่กับอะไรครับ has ใช้คู่กับ verb ช่อง สาม ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B นั่นเองนะครับ Joe's sister has eaten apple pie this morning. พี่สาวของโจเนี่ยกินพายแอปเปิลไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ มาดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ ถ้าเป็น verb ช่องหนึ่งล่ะ จะต้องเขียนว่า Joe's sister eats apple pie พี่สาวของโจกินพายแอปเปิลนะครับ สังเกตว่าคำกริยาเนี่ยผันตามประธานนะครับ Joe's sister ก็คือพี่สาวของโจหมายถึงผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ ต้องใช้คำกริยาที่เติม s นะครับ แล้วก็สังเกตว่า this morning หายไปนะครับ this morning แปลว่าเมื่อเช้านี้ ซึ่งกำลังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในอดีต ดังนั้น verb ช่องหนึ่งใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันหรือเหตุการณ์ทั่วไปไม่ใช่เหตุการณ์ในอดีตนะครับ ส่วนช่อง สอง ครับ Joe's sister ate apple pie this morning. พี่สาวของโจกินพายแอปเปิลไปเมื่อเช้านี้นะครับ ช่อง สาม ก็เหมือนกันนะครับ Joe's sister has นะครับ eaten apple pie this morning. พี่สาวของโจกินพายแอปเปิลไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ ซึ่งมันต่างกันนะครับ ช่อง สอง กับช่อง สาม เนี่ย ช่อง สาม จะเป็นการบอกว่าเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอย่างเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ คือกินพายแอปเปิลไปแล้วเมื่อเช้านี้นั่นเองครับ ข้อสุดท้ายนะครับ Mister Jones has blank a Christian. ข้อนี้ครับคำกริยาคือ become นะครับ ที่แปลว่ามาเป็นหรือว่ากลายเป็นนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าคำนี้เติม ed หรือไม่เติม ed นะครับ มาดูกัน มาเป็นหรือกลายเป็นนะครับ ช่องหนึ่งคือ become ช่องสองคือ became นะครับ และช่องสามคือ become นะครับ โอ้ become became become แปลว่าคำนี้ไม่เติม ed ข้อ สี่ ก็ผิดนะครับ ก็เหลือ became กับ become ตอบอะไรดีครับ จำได้ไหม ถ้าในโจทย์มี has อยู่หน้าช่องนะครับ has ใช้คู่กับ verb ช่อง สาม นะครับ ข้อ A ที่เป็น verb ช่อง สอง นะครับ became ก็ผิดนะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B นะครับ Mister Jones has become a Christian. คุณโจนนะครับมาเป็นคริสเตียนแล้วนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ ช่อง หนึ่ง ครับ Mister Jones becomes a Christian. สังเกตว่า verb หนึ่งทำไมครับ ผันตามประธานนะครับที่เป็นเอกพจน์นะครับ ต้องเติม s นั่นเองนะครับ ช่อง สอง Mister Jones became a Christian เหมือนเดิมครับ verb ช่อง สอง จะไม่ผันตามประธานนะครับ จะใช้รูปเดิมเสมอ ช่อง สาม ครับ Mister Jones has become a Christian. Verb ช่อง สาม ใช้คู่กับ verb to be หรือ verb to have นั่นเองนะครับ มาสรุปการใช้งานกริยา สาม ช่องกันนะครับ ช่องแรกนะครับ verb ช่อง หนึ่ง ใช้กับเหตุการณ์ในปัจจุบันหรือว่าเหตุการณ์ทั่วไปนะครับ ตัวอย่างเช่น I work at the bank ฉันทำงานที่ธนาคารนะครับ หรือ Let's take a walk ไปเดินเล่นกันเถอะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ทั่วไปเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับ ส่วนช่อง สอง นะครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ใช้ตามหลังประธานได้เลย ตัวอย่างเช่น He worked in Australia for ten years. เขาทำงานที่ออสเตรเลียมา สิบ ปีแล้วนะครับ เป็นเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ส่วน took นะครับ I took a bus to work this morning. ฉันนั่งรถเมล์ไปทำงานเมื่อไหร่ครับ เมื่อเช้านี้เป็นเหตุการณ์ในอดีตต้องเป็น took นะครับ ส่วนช่อง สาม ครับ ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตนะครับ แต่ว่าจะตามหลัง verb to be และ verb to have นะครับ เพื่อบอกว่าเหตุการณ์นั้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น We have worked around the clock to finish the job. เราทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้งานเสร็จนะครับ เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ทำเสร็จไปแล้วนะครับ Around the clock แปลว่าทั้งวันทั้งคืนนะครับ แล้วก็ช่อง สาม ใช้คู่กับ have นะครับ อีกอันหนึ่ง She was taken to the hospital. เธอถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ taken ใช้คู่กับ verb to be คือ was นั่นเองนะครับ แปลว่าเธอถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ โอเคครับ มาทบทวนศัพท์ที่ได้เรียนไปในวันนี้นะครับ ทั้งหมดวันนี้เป็นคำศัพท์ที่คำกริยาที่ไม่เติม ed นะครับ sing นะครับ ร้องเพลง ช่องแรกคือ sing ช่อง สอง คือ sang ช่อง สาม คือ sung นะครับ verb to be ครับ is am are ช่อง สอง คือ was กับ were ช่อง สาม คือ been นะครับ eat กินนะครับ ช่อง หนึ่ง คือ eat ช่อง สอง คือ ate ช่อง สาม คือ eaten นะครับ สุดท้ายครับ มาเป็นหรือกลายเป็นช่อง หนึ่ง คือ become ช่อง สอง คือ became และช่อง สาม คือ become นั่นเองครับ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ Auntie Sue blank to China last year. เขากำลังบอกว่าป้าสุเนี่ยเดินทางไปเมืองจีนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอบอะไรดีครับ ข้อ A go ข้อ B goed ข้อ C went พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีคำถามอยากให้อธิบายเพิ่มเติมก็พิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ